สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้นานาสิพามากินข้าวผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวจ้ะ แล้วก็มีน้ำซุปอร่อยอร่อยแซ่บๆจ้ะ ทำเองแซ่บมาก เฮ็ดเอาเอง ถ้าบ่แซ่บก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งจ้ะ ถาดบักใหญ่ เอฟเอฟจ้ะ น่ากินบ่ มีแตงกวากลับนำด้วยจ้ะ แตงกวาเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมจ้ะ เผ็ดๆ แซ่บๆ คำใหญ่ๆ โว้ว อื้อหือ ช่วงนี้แถวบ้านนานาเป็นโควิด สายพันธุ์อินเดีย อันตรายมากพี่น้องเอ้ย ไปไสก็บ่ได้จ้ะ ต้องอยู่บ้านกักตัวจ้ะ ไปทำงานก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรง แซ่บมาก หิวข้าวพร้อมละพี่น้อง ตั้งหน้าตั้งตากินเลยจ้ะพี่ที่นี่ <laughs> มันไปไสบ่ได้จ้ะ ได้อยู่แต่บ้าน แซ่บจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อจ้ะ หากับข้าวกับปลามากินจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้ะเนี่ย เบิ่งเนื้อกับกะเพราเต็มปากเต็มคำเลยกัน โอ้ เหี่ยต่ำ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย คำมันใหญ่มันก็เข้าปากบ่ลง อ้าปากกว้างๆเอา <laughs> เขตบ้าน นานาอยู่เป็นเขตพื้นที่สีแดง เป็นโควิดสายพันธุ์อินเดีย ตอนนี้ติดประมาณ 10 กว่าคนแล้วจ้ะพี่น้อง อันตราย น่ากลัวมากจ้ะ มันเร็วมาก อร่อย แซ่บมาก สำหรับเมนู ข้าวกะเพราเนื้อ ไข่ดาว ไข่ดาวสามฟอง หมดเกลี้ยง ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ ก็กักตัวอยู่ที่บ้าน จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ทางช่องนานา ชาแนลนำด้วยจ้ะ สำหรับวันนี้นานาก็จะลาไปก่อน บ๊ายบาย